สวัสดีครับผมต้อม Isuzu Metro Online นะครับคลิปนี้นะผมมารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะ2รุ่นนำมาเปรียบเทียบราคาไม่ต่างกันมากนะครับส่วนต่าง 9,000 บาทเองนะครับฝั่งขวามือตัวนี้นะครับ4ประตู 1.9 LDA เกียร์ธรรมดา 840,000 ถ้วนนะครับฝั่งนี้นะครับ ISUZU นะครับ Cab 4 Speed X Series นะครับ 1.9 นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 831,000 บาทนะครับซึ่งทั้ง2รุ่นนี้นะครับ ส่วนต่าง 9,000 บาทมีอะไรบ้างนะครับก็ทุกท่านลองตัดสินใจดูนะครับว่าชอบแบบไหนมาคันขวามือนี้นะครับสำหรับตัว Highlander นะครับ Highlander เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้าเป็นอันนี้ครับสีโครเมียมนะครับตัดสีเงินนะตัดสีเทานะครับโลโก้เป็นสีเงินนะครับไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกเป็นแบบฮาโลเจนนะครับนี่กระจังหน้า ครับ มาดูครับ X Series ครับ X Series เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับกระจังหน้าเป็นดำเงาเป็นโนแม็กนะฮะตัดสีแดงโลโก้สีแดงนะครับมีชุดสเกิร์ตด้านหน้ามาให้ไฟตัดหมอกนะครับไฟเลี้ยวมีเหมือนกันเป็นแบบฮาโลเจนเหมือนกันแต่ว่าต่างกันที่ตำแหน่งในการวางนะครับ ตัวนี้จะมี ลาย Kevlar มาโอ้โหร้อนครับ <laughs> กลางแดดเป็นลาย Kevlar นะครับมีมาให้นี่นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับนี่เลยสติกเกอร์ด้านหน้านะครับสรุปด้านหน้านะครับ Highlander จะไม่มีชุดแต่งนะครับ X Series จะมีชุดแต่งมาให้มาตามมาดูด้านข้างกันต่อนะครับ สำหรับด้านข้างตัวนี้นะครับล้อนะครับล้อ Highlander จะเป็นขนาด 17 นิ้วนะฮะ2สเปคดูนิดนึงนะครับสเปค 25565R17 เป็นยาง Bridgestone นะครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับคอยสปริงโช้คอัพแก๊สพร้อมเหล็กกันโคลงนะครับตัดมาฝั่ง X Series ครับ X Series จะได้เป็นล้อขนาด 16 นิ้วนะฮะ215 70 R16 นิ้วนะล้อจะเป็นดำเงานะครับโลโก้ ISUZU สีแดงนะครับตัวนี้ยาง Bridgestone เช่นกันด้านข้างจะมีโลโก้ ISUZU สำหรับ X Series นะครับ ถ้าเป็น Highlander จะมีโครเมียมครับเป็นตัว Highlander นะครับกระจกมองข้างตัวนี้นะฮะจะมีการปรับได้นะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ X Series ก็มีเหมือนกันนะครับถอยมาครับ มือเปิดประตูนะฮะจะเป็นแบบโครเมียมสำหรับ Highlander บันไดข้างมีมาให้นะครับ X Series ไม่มีนะครับมือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ว่าจะมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตตั้งแต่ตรงนี้ยาวมีถึงข้างหลังเลยนะครับนี่มา ตามมาดูข้างหลังต่อครับ X Series แหนบจะอยู่ด้านล่างนะครับแหนบจะอยู่ด้านล่างนะฮะ ความสูงของตัวรถจะเตี้ยกว่าตัว Highlander นะครับส่วน Highlander แหนบจะอยู่ด้านบนนะครับนี่วางอยู่บนเพลานะครับเห็นไหม มาดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับนี่เลย Highlander ได้กันชนท้ายมาให้นะครับกันชนท้ายจะ built-in นะครับมีมาให้กล้องมองหลังมีมาให้นะครับ built-in อยู่ที่มือเปิดเลยนะครับจะเป็นแบบโครเมียมนะครับตัวนี้นี่ DDI นะครับ เห็นไหมด้านท้าย มาดูความแตกต่างของ X Series ครับ X Series นี่ได้ไฟท้าย LED เหมือนกันนะครับโลโก้ตรงนี้จะเป็นสีแดงนะ DDI D-Max มีเหมือนกันอันนี้จะต่างกันตรงสีแดงนะครับ มีชุดแต่งสติ๊กเกอร์ด้านท้ายมีมาให้ กล้องก็มีนะครับแต่ว่า built-in ที่มีเปิดเหมือนกันแล้วก็ มือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีสัญลักษณ์ X Series นะครับ นี่ มีชุดสเกิร์ตด้านหลังนะครับชุดแต่งด้านหลังมาให้นะ ความสูง Highlander จะสูงกว่านะครับทุกคน Highlander จะสูงกว่า อันนี้คือภายนอกนะครับไปดูภายในนะ ดูภายในกัน X Series นะครับ X Series ภายในนะฮะจะเน้นโทนดำตัดแดงก็คือดำเงาเป็น No Black นะฮะตัดสีแดงนะครับบุนุ่มด้านแผงประตูนะอันนี้ก็จะเป็นผ้านะครับ ก็คือมือเปิดจะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมของ X Series นะครับดำตัดได้สีแดงนะครับโลโก้สีแดงพวงมาลัยเป็นแบบยูริเทนกุญแจรีโมทนะครับจอ7นิ้วนะครับแอร์แยกเกียร์ manual 6 speed นะครับ อ่ะมาดูด้านหลัง ตอนหลังนะครับ มีช่อง USB นะครับแอร์หลังยังไม่มีนะแล้วก็เบาะเหมือนกันนะครับ นี่ดำแดงนะครับ ด้านข้างตัวนี้ จะเป็น Piano Black นะครับมือเปิดสีดำเงานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ Highlander กันบ้างมาดู Highlander ครับ Highlander นะครับนี่เปิดประตูมานะครับจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับจะว่าเป็นดำตัดได้สีเงินนะครับ บุนุ่มนะครับจะเป็นตัวนี้จะเป็นผ้านะครับตัวนี้จะเป็นสีออกเทาด้านนะครับผมเอาเงี้ยมันจะออกเทาๆด้านๆนิดนึงมือเปิดสีเงินนะครับอันนี้จะเป็นสีเงินนะครับ กุญแจรีโมทมีเหมือนกันมีตัวปรับสูงต่ำไฟหน้าเหมือนกันแต่ว่าชุดแต่งจะเป็นสีเงินคอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำนะครับไม่ได้เดินสีแดงนะครับพวงมาลัยเป็นแบบยูริเทนเหมือนกันจอ7นิ้วมีมาให้เหมือนกันนะครับ แอร์แยกเกียร์อัตโนมัติเกียร์ manual 6 speed นะครับ อ่ะมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีช่อง USB นะครับมีผ้านะครับมีเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับของ Highlander นะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวผมมาสรุปด้านหน้าให้ฟังนะครับ นี่สรุปด้านหน้านิดนึง สรุปนะครับ ถ้าสำหรับคุณลูกค้าที่จะเลือกทั้ง2รุ่นนี้นะครับคือราคาเนี่ย Highlander จะแพงกว่าอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1,900 เหมือนกัน150 แรงม้าเหมือนกันนะ350 นิวตันเมตรเกียร์ manual 6 speed เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของอัตราทดเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายตัวนี้จะอยู่ที่ 4.1 นะครับตัวนี้เฟืองท้ายอยู่ที่ 3.7 นะครับโดยประมาณนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกนะครับตัวนี้เป็นสเปคเดียวกันนะครับช่วงล่างของ Highlander นะฐานล้อจะกว้างกว่าเล็กน้อยนะครับส่วน X Series Speed ก็จะได้ความเขาเรียกว่าโฉบเฉี่ยวนะครับ เขาเรียกว่าการลู่ลมนะครับจะดีกว่าตัว Highlander นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับอยู่ที่ 9,000 บาทนะอยู่ที่คุณลูกค้าเลือกระบบความปลอดภัยมีมาให้เหมือนกันระบบเบรก ABS EBD BA ESS BOS นะครับตัวนี้ก็มีมาให้ทั้งหมดเลยไฟหน้าเหมือนกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยต่างกันที่ 9,000 บาทขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าเลือกนะจริงๆตัวนี้จะเป็นเกรด LDA เหมือนกันนะครับตัวนี้ใส่ชุดแต่งเข้าไปให้นะครับตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับก็อยู่ที่มุมมองในเรื่องของการใช้งานสำหรับลูกค้านะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปสำหรับ 4 ประตู X-SERIES และ 4 ประตูยกสูง Highlander เกรด LDA ครับ